จุดอ่อนของ Iron Dome ของอิสราเอลมีหรือเปล่า โยนาฟิชเชอร์นะเขียนนะฮะ BBC News เพิ่งลง 2 ชั่วโมงที่แล้ว โดรนที่ทั้งเชื่องช้ามีขนาดเล็ก และนับว่าราคาไม่แพงในการผลิตกำลังกลายเป็นเรื่องปวดหัวให้กับอิสราเอลในการทำสงครามที่กินระยะเวลามาแล้วกว่า 1 ปี การโจมตีของฮิสบอลละซึ่งพุ่งเป้าไปยังฐานทัพที่อยู่ใกล้ๆเมืองบินยามีนาทางตอนเหนือของอิสราเอลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สามารถสังหารทหารได้ 4 ราย และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบคนนับเป็นการถูกโจมตีด้วยโดรนที่รุนแรงที่สุดที่อิสราเอลเคยเผชิญมาประเด็นนี้นำไปสู่คำถามว่าระบบป้องกันทางอากาศมูลค่ามหาศาลของอิสราเอลพร้อมรับมือกับอาวุธราคาไม่แพงเหล่านี้มากน้อยเพียงใด อิหร่านเขามีโดรนซึ่งยิงเข้ามา ซึ่งก็มีประสิทธิภาพพอสมควรนะฮะแต่ว่ามันก็ยังฆ่าชีวิตไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะฮะเป็นการโจมตีของฮิสบอลเลาะห์นะฮะแต่ว่าโดรนน่าจะมาจากอิหร่านนั่นแหละรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเขากล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาระหว่างการเดินทางไปเยี่ยมฐานทัพที่ถูกทำลายนั้นว่าตอนนี้กองทัพกำลังพยายามอย่างหนักในการคิดหาทางออกเพื่อป้องกันการโจมตีโดยโดรน ระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลบางส่วนทำงานได้ดีในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลทีมข่าว BBC ได้ยินเสียงระเบิดเป็นเรื่องปกติเมื่อระบบ Iron Dome คอยสกัดจรวดที่ฮิสบอลเลาะห์ยิงออกมาทางตอนใต้ของเลบานอนทางการอิสราเอลกล่าวว่าความแม่นยำของ Iron Dome อยู่ที่ 90% บวกๆขณะที่ระบบ Iron Dome สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็เพราะว่าจรวดของฮิสบอลเลาะห์ยังค่อนข้างล้าสมัยทำให้สามารถคำนวณได้ว่ามันจะมีวิถีจรวดแบบไหนและทำให้สามารถสกัดกั้นไว้ได้งั้นจรวดอิหร่านเก่านะฮะอิสราเอลเขามี Iron Dome ยิงสกัดได้การหยุดยั้งโดรนเป็นเรื่องซับซ้อนมากกว่านั้นมากและนี่ไปกลายเป็นเรื่องปวดหัวของอิสราเอลในสงครามในรอบนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมโดรนลำหนึ่งที่กลุ่มกบฏฮูตี้เยเมนปล่อยออกมาสามารถเข้ามาได้ถึงกรุงเทลอาวีฟ IDF ก็แถลงว่าโดรนที่ปล่อยออกจากอิรักเนี่ยสังหารพลทหารของอิสราเอลไป 2 คนบริเวณที่ราบสูงโกลานหรือโกลานไฮท์สโดรนส่วนใหญ่หรืออาจจะทั้งหมดผลิตโดยอิหร่านและถูกส่งไปยังกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนแล้วก็ในอิรักแล้วก็ในเยเมนนะฮะโดรนไร้คนขับเหล่านี้เนี่ยจะเป็นโดรนซึ่งมีความเร็วต่ำนะฮะพวกมันเคลื่อนด้วยความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบกับเครื่องบินเจ็ตที่บินด้วยความเร็ว900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเรื่องยากที่จะสกัดกั้นด้วยอากาศยานเพราะโดรนไร้คนขับเหล่านี้มีความเร็วต่ำกลายเป็นว่าสกัดยากเพราะมันบินช้าเพราะเครื่องบินมันบินเร็ว ไม่เป็นไรแต่ประเด็นก็คือว่าสกัดโดรนอิหร่านเนี่ยหรือโดรนฮิสบอลลาห์เนี่ยทำได้แต่ว่าไม่ได้แม่นยำเสมอ บางทีเราคิดว่าการยิงสกัดของอิสราเอลโดย Iron Dome มันจะแม่นยำเสมอไงแต่ว่ากรณีนี้เข้าใจว่าไม่ Alma Research Institute นะครับชาฮิดเซรานีผู้เชี่ยวชาญเรื่องยุทโธปกรณ์ซึ่งใช้กันอยู่ในการสู้รบในรอบนี้แล้วก็เขาเป็นผู้วิเคราะห์เกี่ยวกับความมั่นคงแนวชายแดนด้านเหนือของอิสราเอลเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เขาไม่คิดว่าเหตุการณ์ที่โดรนสามารถฝ่ามาได้นั้นเป็นเรื่องบังเอิญมันเป็นแผนที่มีการวางไว้อยู่แล้วพวกเขาพยายามทำแบบนี้อยู่นานแล้วเสียนี้เขาอยู่ อาศัยห่างออกจากชายแดนเลบานอนไป 9 กิโลเมตร ในเขตกาลิลีนะตะวันตกในอิสราเอลและเห็นเหตุการณ์เมื่อวันอาทิตย์จากระเบียงบ้านของตัวเอง เธอเล่าว่ามีการยิงจรวดมาและสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นทั่วพื้นที่ชายแดน พร้อมกับที่โดรนถูกปล่อยออกมาทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกก่อกวนจนเกินขีดความสามารถ และช่วยทำให้โดรนสามารถทะลุเข้ามาได้อ๋องั้นแสดงว่ามันก็ penetrate ได้ สถาบันวิจัยอัลมาระบุว่านับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นเมื่อ 1 ปีที่แล้ว มีเหตุการณ์โดรนบินข้ามชายแดนด้านเหนือของอิสราเอลเข้ามาเพื่อปฏิบัติภารกิจสำรวจหรือโจมตีทั้งหมด 559 ครั้ง โดยนี้ยังไม่นับรวมการโจมตีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เมืองบินยามีนา ก็มีโดรนซึ่งลุกล้ำเข้ามาเนี่ยในน่านฟ้าของอิสราเอลเนี่ย 559 ครั้งด้วยกัน ผู้เสียชีวิตตั้งแต่แรกนะฮะจากการโจมตีด้วยโดรนมีอยู่ 11 คนนะฮะซึ่งตัวเลขไม่ได้สูงนะฮะมีอยู่ 11 คน นอกเหนือจากระบบ Iron Dome แล้วยังมีระบบอื่น เช่น Adam Sling หรือระบบ Arrow 2 และ Arrow 3 ซึ่งรับการออกแบบมาเพื่อทำลายขีปนาวุธวิถีโค้ง และไม่นานระบบเหล่านี้จะรับการเสริมกำลังด้วยแบตเตอรี่ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสูงขั้นสุดท้าย หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า THAAD หรือ THAAD ซึ่งย่อมาจาก Terminal High Altitude Area Defense จากสหรัฐซึ่งส่งเข้ามา ตอนนี้กำลังมีการวิจัยเลเซอร์กำลังสูง และเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่ง อย่างการใช้ปืนไมโครเวฟเพื่อเอามาใช้ในการทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของโดรน ก็คือเอาปืนไมโครเวฟมายิง หรือเอาเลเซอร์ที่มีกำลังสูงยิงเข้าไปให้โดรนเนี่ยมันพัง เทคโนโลยีเหล่านี้น่าจะพร้อมใช้งานได้ในอนาคตอันใกล้